สวัสดีครับกับพบคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป last two edge ของ ห้าคูณห้า นะครับ ซึ่งกรณีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็แต่จะพยายามทำให้น้อยที่สุด แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีกรณีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะได้รับ เขาเรียกอะไร การตอบรับที่ดีมั้ง แต่จริงๆที่ก็เป็นคลิป advance ตั้งแต่ผมสังเกตมาตั้งแต่ผมลงนะ มันก็จะคนดูน้อยนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำไว้สักวันนึงน่าจะมีคนมาดูนะครับ เผื่อคนรุ่นหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของหมวด สี่คูณสี่ และ ห้าคูณห้า นะครับ ต้องบอกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นิดนิดนึงหลังจากวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า last two edge มันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ผมเอากรณีนี้ง่ายง่ายๆนะครับ กรณีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดขึ้นทางด้านไหนอะครับ อืม พยายามสไลด์มาให้มันถูกครับ ทางขวาแล้วให้มันถูก แล้วก็ขึ้นซ้ายลงขวาอย่างเงี้ยครับ เออ ไม่ต้องสอนแล้วเนี่ย เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นอย่างนี้เนาะ วิธีการก็คือ ขึ้น อ่ะ ปะสไลด์มาก่อน ขึ้น ซ้าย ลง หน้าตาม ลง หน้าทวน ขึ้น แล้วสไลด์กลับนะครับ อีกรอบนึง ดูนะครับ สไลด์มาหากันนะครับ เล่น beginner มาของผมอ่ะ ผมสอนอยู่ <laughs> ขึ้น ซ้าย ลง หน้าตาม ลง หน้าทวน แล้วก็ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่ไม่ใช่ edge parity นะครับ เออ อันต่อไปจะเป็นอันนี้ครับ อันไหนดีวะ อันนี้ครับ อันนี้คือกรณีที่สองสีอะครับ ถ้ามันสลับแล้วมันสามารถทำเป็นชิ้นที่เหมือนกันได้ไหมครับ เป็นสีเดียวกันและอันนี้เป็นสีเดียวกันนะครับ สองชิ้นนี้นะครับ จากอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเจออย่างนี้นะครับ ให้เราหมุนหน้ามาก่อนครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วตั้งไว้ข้างบนนะครับ วิธีการก็คือ ขวาลงสองครั้งครับ สองอันนะ ขวาลงสองครั้ง หน้าสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ลงสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ หน้าสองครั้ง แล้วขึ้นสองครั้งนะครับ อีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับอืมต้องจับให้สีมันถูกนะ ลองสังเกตกันกันก่อนนะครับ ลองสังเกตด้วยตัวเองนะครับ กรณีที่สองนี้ หน้าสองครั้ง อ่ะ ลงสองครั้ง หน้าสองครั้ง บนสองครั้ง ขึ้นสองครั้งครับ บนสองครั้ง หน้าสองครั้ง แล้วขึ้นสองครั้งนะครับ Edge parity เนี่ย ที่ที่ไม่เจอนะ จะมีอยู่สาม สามกรณีนะครับ จะมีกรณีหนึ่งก็คือกรณี เมื่อกี้ผมเอาสีอะไรคู่กันนะ ผมลืม เออ คู่นี้เนาะ ใช่ปะไม่รู้อะจำไม่ได้ อ่ะ นี่ดูน้ำเงิน ส้มกับ กับนี่นะครับ อันนี้ก็คือสอนใน beginner ไปแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยไม่ใช่ edge parity นะครับ วิธีการคือดูนะครับ สไลด์ตรงกลางมาทางฝั่งขวานะครับ เสร็จแล้วจับนี้ก่อนนะ เห็นไหม สไลด์ตรงกลางมาทางฝั่งขวามือนะครับ สไลด์ตรงกลางมา เสร็จแล้วขึ้น ซ้ายลง เหมือน last two edge เลย หน้าตามลง หน้าทวนขึ้นนะครับ แล้วก็สไลด์กลับ อ่ะ ดูอีกรอบนะครับ นะครับสไลด์มาทางนี้นะครับแล้วคือขึ้นซ้ายลง หน้าตามลงหน้าทวนขึ้นแล้วก็สไลด์กลับแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่สามกรณีนะครับที่ไม่ใช่ Edge Parity ส่วน Edge Parity เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมเอาสีอะไรวะเมื่อกี้ผมใช้สีอะไรอันนี้เหรอ นะครับนี่คือ Edge Parity นะครับซึ่งวิธีการเนี่ยผมมีใน Beginner ไปแล้ว นะครับแต่มาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับดูนะครับขึ้น บนสองครั้ง ขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนช้าแล้วหมุนไม่ได้ขึ้นบนสองครั้งเสร็จแล้วพลิกลูกขึ้นมาครับ ขึ้น บนสองครั้ง ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนสองครั้ง ซ้ายลง บนสองครั้ง สามอันนี้ลงครับบนสองครั้ง ขึ้นบนสองครั้ง ลงบนสองครั้งแล้วก็ลงเห็นไหมครับจะได้ อ่ะดูใหม่นะครับ ขึ้น บนสองครั้ง พลิกลูกครับ ขึ้น บนสองครั้ง ขึ้น บนสองครั้ง ลง บนสองครั้ง ซ้ายลงครับบนสองครั้งสามอันนี้ลงครับบนสองครั้ง ขึ้นบนสองครั้งลงบนสองครั้งแล้วก็ลงนะครับถ้าไม่ทันลองไปกอดูเอานะครับ อันต่อไปจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมทำไงให้มันเห็นชัดๆวะ อ่ะหมุนผิด เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ะโอเคกรณีนี้นะครับ อ่ะกรณีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นกรณีที่จริงๆแล้วมันเกิดได้หลายทิศทางนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยวิธีการหมุนเนี่ยจะให้ไปแค่อย่างเดียวนะครับเพราะมันคือกรณีเดียวกันนะครับคือการเซตให้สองที่มันถูกสองจุดนะครับเห็นไหมครับอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับโดยไม่ต้องไปคำนึงสีด้านนี้นะครับให้สองเม็ดเนี่ยมันถูกด้วยกันนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือ ดูนะครับ ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ทีนี้เปลี่ยนด้านครับ บนสองครั้งครับ ขึ้น บนสองครั้งครับสามอันนี้ลงครับ บนสองครั้งครับ ทีนี้อันนี้ลงครับ บนสองครั้งเราขึ้นสองครั้งนี่ครับประมาณนี้ ดูใหม่นะครับ คู่นี้นะครับเห็นไหมขาวส้มและเขียวแดงนะครับ ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขึ้น บนสองครั้งทีนี้พลิกลูกครับ บนสองครั้งครับ ขึ้น บนสองครั้งครับ ลง ต้องลงสามอันสิลง บนสองครั้งครับ ซ้ายลง ซ้ายสองอันนะครับลงบนสองครั้งเราขึ้นสองครั้งลองลองฝึกดูนะครับอันนี้จะงงๆแล้วก็ยากนิดนึงนะครับเป็นกรณีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันต่อไปนะครับอันนี้ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นกรณีที่ ผมก็ทำผิดบ่อยๆนะ อ่ะคือกรณีนี้นะครับ เออจริงๆมีวิธีการหมุนเยอะนะครับแต่ว่า เราจะให้วิธีนี้ก่อน นะครับ คือสังเกตว่าเนี่ยสองผิดสองจุดและผิดสองจุดทั้งคู่นะครับผิดสองจุดทั้งคู่เจอ parity แน่นอนครับเพราะว่าถ้าสลับชิ้นหนึ่งจะเกิด parity ขึ้นมานะครับแต่อันนี้วิธีการนี้ก่อนนะครับคือ ดูนะครับเซตให้สีนี้มันตรงกันทั้งคู่นะครับโดยที่ตรงกลางไม่ต้องไปสนใจนะครับ อืมให้มันตรงกันสีเดียวกันนะ ดูได้ว่าสีเดียวกันมันหมายถึงว่าส้ม ขาวส้มกับขาวส้มนะครับไม่ใช่เขียวส้มอะไรที่แบบเป็นสีสีที่แบบเออตรงกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเออวิธีการคือลงครับ บนสองครั้งครับ ขึ้นสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ขึ้นสองขึ้นครับบนสองครั้งครับ ลงครับ บนสองครั้งครับขึ้น บนสองครั้งทีนี้ขึ้นสองครั้งครับ บนสองครั้งแล้วก็ลงครับอืม เมื่อกี้ผมทำทำขึ้นหรือลงก่อนนะผมลืม เออผมจะต้องการให้มันไปเป็นตัวเดียว อ่ะอีกรอบนะครับ อีกรอบนะครับดูนะครับเป็นแบบนี้เนาะให้สีเดียวกันนะ โดยไม่ต้องคำนึงตรงกลางอันนี้เป็นวิธีการฝึกดูเฉยๆนะครับ ลงครับ บนสองครั้งครับ ขึ้นสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ลงครับ เดี๋ยวนะ ผมลืมผมปั่นเองผมลืมเอง ไม่พอ หมุนช้าๆต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคือพอหมุนช้าเมื่อไหร่ครับปัญหามันจะเกิดครับ อ่ะเมื่อกี้ใช้สีอะไรกับสีอะไรนะลืม อ่ะสีอะไรก็ใช้ไปก่อนตอนนี้ อ่ะโอเค รอบนี้เป็นสีเหลืองเขาเรียกว่าอะไรนะเหลือง เหลืองครับเหลือง เหลืองน้ำเงินกับขาวขาวส้มนะครับ รอบนี้ดูนะครับ ตั้งใจนะครับผมก็จะตั้งใจเหมือนกันลง บนสองครั้งครับ ขึ้นสองครั้งครับ บนสองครั้งครับขึ้น บนสองครั้ง ลง บนสองครั้งครับขึ้นบนสองครั้งขึ้นสองครั้ง บนสองครั้งแล้วก็ลงอ่า ถูกต้องนะครับถูกต้อง ทีนี้ยังเหลืออีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีนี้ กรณีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบนี้นะครับ คือ ถ้าสังเกตนะครับ สีเนี่ยมันจะตรงได้แค่อันเดียวนะครับ ไม่ว่าคุณจะพลิกด้านไหนเนี่ยมันจะตรงได้แค่หนึ่งอันนะครับ ซึ่งวิธีการของมันเนี่ย ก็คือว่า ก็คือว่าอย่างนี้นะครับ ให้เราเนี่ยพยายามเซต เซตนะครับ ให้สีตรงเนี้ย ด้านหน้าเราครับ มันตรงกับสีด้านหลังนะครับ คือด้านหลังเป็นเหลือง ด้านนี้ก็คือจุดนี้ต้องเป็นเหลือง คือต้องคอยสลับชิ้นด้านหน้าเอาก่อนนะครับ แล้ววิธีการก็คือดูนะครับ ขึ้นสองครั้งครับ หลังสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ทีนี้พลิกลูกขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ขวาขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้ง แล้วก็ขวาลงสองครั้งนะครับ ก็จะได้อันนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมใช้สีแล้วผมลืม อ่ะในอีกรอบนะครับ อ่ะโอเค ตามที่สังเกตนะครับโอเค ชิ้นที่อยู่ด้าน ด้านหน้าเราอะครับ ต้องไปตรงกับสีที่ตรงนี้นะ อันนี้สังเกตว่ามันจะต่างจากกรณีที่ไม่เจอ parity นะครับอืม ดูวิธีการใหม่นะครับ ขึ้นสองครั้งครับ หลังสองครั้งครับ ทีนี้ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ทีนี้พลิกลูกขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ขวาขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ แล้วก็ขวาขึ้นสองครั้งนะครับ ประมาณนี้ ลองไปฝึกลองไปกอกันดูนะครับ หลักๆจะมีอยู่ประมาณ ถ้าที่ไม่มี parity เนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับ แล้วก็ที่มี parity เนี่ยจะมีอยู่ ถ้ารวม parity ด้วยนะครับ จะมีอยู่สี่ตัว ทั้งหมดก็จะเป็นเจ็ดตัวนะครับ จริงๆวิธีการหมุนมีมากกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยแค่นี้ก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ลองฝึกลองประยุกต์ หรือว่าอาจจะค้นหาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หลังจากเราทำอันนี้ได้นะครับ ก็ทำสามคูณสามต่อครับ นะครับ ผมก็ทำสามคูณสามเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ห้าคูณห้าก็จบลงในซีรีส์นี้อย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆจะทำ Example Solve แต่ว่าตัวอย่างการการแก้ไขนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะทำแล้วนะครับ ขอเน้นเป็นเรื่องอื่นนะครับ เพราะว่า ผมมีไอเดียบางอย่างนะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ต้องรีบปล่อยออกไปก่อนที่ผมจะลืมมันอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ